Can I have it?
What? Okay, you can have. Okay, so mommy pick this one then.
Okay.
สวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ Sasa Channel นะคะสำหรับวันนี้สามีภารกิจนะคะก็คือเราจะไปซื้อต้นคริสต์มาสกันนะคะ ต้นไม้คริสต์มาสนะคะเดี๋ยวสาจะพาไปดูว่าอ่ามันราคาเท่าไหร่นะคะ เราเอาของจริงนะคะ เพราะว่าอ่าซื้อทุกปีนะคะมันมีมันมีกลิ่นออกมานะคะ ในความรู้สึกของสานะคะ ก็เลยส่วนมากแล้วจะไม่ใช้ต้นไม้ปลอมที่มันมี ไฟมาด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนมากพวกสาก็จะซื้อเป็นของจริงนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าราคาเท่าไหร่ปีนี้แพงไหมนะคะแล้วจะได้จากที่ไหนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ก็เตรียมตัวเข้าไปก็ต้องใส่แมสใส่อะไรนะคะเนี่ยสามารถที่โวมาร์ทนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีต้นไม้มีอะไรหรือเปล่าข้างในนะคะ มองไม่เห็นหน้าเลยเนาะตั้งแต่เป็นโควิดนี่แบบไม่เห็นหน้ากันเลยนะคะ นี่นะคะข้างหลังนะคะ ไปเดี๋ยวจะพาไปข้างในนะคะ นี่เป็นต้นปลอมนะคะเดี๋ยวจะพาดู นี่นะคะ สีขาวต้นละเก้าสิบเก้าความสูงก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดจุดห้า ฟุตนะคะ ก็สูงอยู่นะ ถ้าเป็นต้นปลอมจะมาพร้อมไฟพร้อมอะไร เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกว่ามีต้นจริงหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้เป็นคริสต์มาสหมดแล้วเนาะ โอเคนะคะ ดูลูกบอลนะคะ อันนี้เป็นลูกบอลที่เขาใช้ประดับต้นนะ แล้วแต่ว่าจะเอาสีนะคะ แต่ยังไม่รู้เลยว่าปีนี้จะเอาสีอะไรนะคะ ราคาก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดสี่ นี่ค่ะ สวยดีนะคะ ไม่แพงเท่าไหร่นะ โอเค ไปดูกัน สรุปคือที่โวมาร์ทไม่มีนะคะ แถวที่สายอยู่นะคะ เดี๋ยวจะไปดูที่อื่นแล้วกันนะคะ ว่ามีหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ช้อปปิ้งอย่างอื่นไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าส่วนมากถ้าเรามาน่ะ เราจะไม่ค่อย อ่า ได้แค่อย่างเดียวที่เราตั้งตั้งใจมาหานะคะ เราก็จะได้หลายๆอย่างเนาะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าได้อะไรบ้างนะคะ <laughs> หาที่อื่นเนาะ อันนี้เป็นแขวนประตูหน้าบ้านนะคะนี่เขาแขวนประตูหน้าบ้าน มันเป็นไฟที่เขาใช้ประดับตามต้นไม้หน้าบ้านนะคะ น่ารักนะคะ ดูรอบๆสวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นกระดิ่งแถวที่สาอยู่เขาจะพูดภาษาสเปนิชเยอะนะคะ เป็นเป็นคนทางครอบครัวของคาร์ลอสนะคะ ก็จะเยอะๆหน่อย ส่วนมากแถวนี้นะคะ ที่สาอยู่นะคะ พูดภาษาสเปนหมดเลย ตอนนี้สามามาใหม่ๆนะคะ คิดว่าตัวเองหลงเข้ามาในประเทศสเปนนะคะก็คือไม่ใช่นะ เรามาอยู่อเมริกานะคะ แต่ว่าเขตที่สาอยู่คือคนโปรตุเกสเยอะนะคะ คนสเปนเยอะ กว่าจะปรับตัวได้ก็นานอยู่นะ <laughs> โอเคนะคะ นี่ก็เป็นเหตุการณ์นะคะ ก็คือเมื่อกี้ผู้หญิงแกทำรถรถแกล็อกนะคะ ปกติเนี่ยกุญแจถ้าเกิดว่าอยู่ข้างในรถเนี่ย ถ้ามันไม่มีความผิดปกติของลูกของกุญแจนะ มันจะไม่ล็อกนะคะ รถจะไม่ยอมล็อกนะคะ แต่ว่ารถแกล็อกเขาแล้วก็เลยไปช่วยโทรหาทางบริษัทให้เขามาช่วยนะคะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมของวันนี้เนาะ ยังไม่ได้ต้นไม้เลยนะคะ แต่ก็ยังจะไปหาอีกที่อื่นนะคะ ตอนนี้ก็ช้อปปิ้งก็คือของเต็มรถเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวดูกันว่าเสร็จตรงนี้แล้วเราก็จะไปดูว่าที่ไหนมีนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ เจเดนจะไปกับแม่นะคะ เดี๋ยวจะไปเลือกนะคะ แล้วก็ให้คาร์ลอสขับรถไปนะคะ เดี๋ยวให้ลูกถือกล้องให้นะคะ มีมีคนถือกล้องให้แล้วนะคะ <laughs> โอเค let's go เจ เดน
Hi guys, it's me, Jaden. I'm, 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 I'm actually the cameraman today.
You put the mat on?
Yep.
Okay. You have to let people see mommy too, right? Okay, be careful. You go inside. Okay. Yeah. Where are we going today? Merry Christmas. อ่าโอ้ยกลิ่นกลิ่นหอมมากนะคะ อันนี้เป็นที่เขาเสียบใส่ต้นนะคะเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่ที่วางต้นเนาะอ่าเป็นมุม อันนี้เป็นต้นเล็ก เนี่ยหอมมากนะคะ Picture a little bit. Go sit down.
Uh, uh, look at the Grinch.
Okay.
ใครถือกล้องให้ใครคะเนี่ยอ่า Alright, you're going to help mommy to walk around here.
My mom just took some pictures for me, that's why.
You see that? See me? Do you? Okay. This is a big one. See? Bigger?
It's bigger than you.
See that? Yeah, tall. But this not really,
This is taller than the camera.
not too many leaves, so that's not too pretty.
Uh, okay, let's go. Which?
And mommy gotta pick here, okay? You got, you gotta keep taking mommy, okay?
Okay. Santa baby.
Stay away a little bit, so, but you see me or no?
Yeah.
You see mama?
I'm going back.
Yeah. ต้นนี้ Not too far, come here.
I went far for, for, for people to see the Christmas tree.
Yeah, I know. What about this one? This one no, right? Because there's a
No. They have a string on it.
yes. ต้องเลือกต้นที่มันแบบอ้วนๆนะคะ นี่นะคะ
Okay, let's go to the next tree.
No, no, we have to pick one from here so Papa can come pay. Ah, what about this one? Max.
And let me go back.
Not too far, please. ต้นนี้สวยไหมคะนี่ Can you see my face, baby? Go on the corner. Just don't move. Six to seven. No, right?
No.
This one, no.
They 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 have they have one stick to they they have no they have no leaf under the sticks.
Huh?
One stick from over here have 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 no no leaves.
Right. So we actually have to looking for which one have more leaf. Okay, because they keep falling.
Then the rest. What about that one? I come?
Follow me, follow me. Let's, let's, let's do something crazy. Follow me. Whoa. This one looks stronger. Ouch. How can we know? Open this to see how big it is. But people already tied it up. This is not too many leaves in here.
Can I have it?
What? Okay, you can have. Okay, so mommy pick this one then.
Okay.
What do you think, Jaden?
I like it.
But this thing is flat.
Flat.
Not too much.
Maybe this one. No? This one is super duper thick. I like this.
He's super fat.
I like this one. This one is so fat.
I know.
You see they have a dry.
But they they have a stick on front. You see in the top? Look on the top, Mom. It's not too good.
Where? This one's red. That's good.
Okay, let's get it.
Get this one, right?
Yeah. You wanna get it?
Yep. Let's do it.
It's me again.
เราก็เอาใบนี้นะคะ เข้าไปข้างใน แล้วเราก็ไปจ่ายนะคะ แต่ณตอนนี้คือให้คาร์ลอสไปจ่าย แล้วก็พอเขา wrap ให้เราเสร็จนะคะ เดี๋ยวค่ะ แล้วก็เอาเอารถป่า แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะ อ่าแล้วกำลังจะไปรับแล้วนะคะ ลูกก็ร้องไห้เลย Let's see. Stay here. เขา wrap ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอาขึ้นนะคะ No, I don't think that one.
It just says Carlos.
Oh, is that one? Okay. I thought it's a fat one, that one over there. Oh, it's okay. โอเคนะคะ เครื่องตรงนั้นเป็นเครื่อง wrap นะคะ
Oh, you try?
เขากำลังจะเอาขึ้นหลังรถนะคะ เดี๋ยวจะดูว่าเขาจะเอาเข้าได้ไหมฮะคือต้องได้มัดหลังรถนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นี่เข้าเข้าในรถไม่ได้นะคะ อ่ะกำลังมัดให้ทำไมตอนเลือกมันมันสูงสูงเนาะพออันนี้อยู่ประมาณหก feet นะคะเนี่ย แต่พอขึ้นไปไปไอ้นี่แล้วอ่ะไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใส่ตะข่ายแล้วเหมือนต้นเล็กๆเลย โอเค done ไม่ได้ใส่แมสก็เลยไม่ได้เดินมั่วนะคะ ถึงบ้านแล้วนะคะ ปีนี้จะเอาตั้งไว้ข้างหน้าบ้านนะคะ ก็ย้ายโต๊ะออกแล้วนะคะนี่อันนี้เป็นของแบบของคริสต์มาสตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะคะนี่เก็บไว้นะคะ เป็นลูกบอล แล้วก็มีที่แขวนหน้าบ้านประตูนะคะ แบบอ่าลูกบอลที่แบบมันไม่แตกนะ มันเป็นพลาสติกอ่ะให้คาร์ลอต You see that, right? ปีนี้ตั้งไว้หน้าบ้านนะคะ นี่ โอเควิธีการตั้ง Need help?
Mira, mira. You see in the middle?
You see, that's perfect, right?
You see in the middle?
Mm-hmm. That should be good.
You open it?
Mm-hmm. Carissa, come here.
Mira, Caris. Mira.
Yeah, look, Papa, open. แกะมันต้องแกะออก
Carissa, mira, mami.
โอ้ยย้อนแสงนะคะ แกะออกนะคะ แกะออกแล้วก็มันก็จะอ้วนๆนะคะ อ้วนๆหน่อยค่ะไม่ <laughs> ตาอ้วนๆหน่อย ตัวนี้อ้วนๆ ต้นคริสต์มาสปีนี้จะเหมือนสานะคะ จะอ้วนๆเตี้ยๆ <laughs> I say Christmas tree this year is gonna be just like me, short and fat. <laughs> อันนี้ก็แกะออกแล้วแล้วก็ทำอย่างนี้นะคะ เดี๋ยววิดีโอคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวสาจะอ่า
Ah, Carissa, stop!
ไอไอที่ตกแต่งเดี๋ยวจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ คลิปนี้ก็จะให้ดูเป็นต้นไม้เนาะ You see my face?
Give it the other one. Yeah.
So I can uh, close my video. So okay. Um อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe นะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
Deep in the shadows.